พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
อีกทั้งนาชีวิตตัง ชีวิตก็ไม่ยั่งยืน อายุก็สั้น อายุไม่ยืนเลย ก็ไม่ได้สนใจความเป็นมนุษย์ของท่าน สนใจแต่เรื่องเลวร้าย อีกทั้งสัทธรรมัสวนัง ก็ไม่สามารถ จะฟังเทศได้ คนประเภทนี้น่ะหายาก มันยากไปหมด เราจะมีช่องโอกาสที่จะพบพระพุทธเจ้าในชาตินี้นั้น ท่านก็ตรัสรู้มา ก็ได้ชี้แจงแสดงไปถึง45พระพรรษา จนเข้าสู่ปริพาน หากว่าความคำสอนของพระองค์ไม่มีเหตุผลแล้ว ก็คงจะใช้กันไม่ได้ อยู่มาถึง 2,539 พระพรรษาแล้ว ก็ยังใช้ดีอยู่ เดี๋ยวนี้ฝรั่งมังค่าต่างชาติต่างศาสนามาสนใจ การภาวนาปฏิบัติธรรมกันมาก จะเป็นชาติใดภาษาใด เขาก็สนใจและแต่นิสัยปัจจัยของเขา
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง